หัวเบาๆ เอาแล้ว เอ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว ตีกันละ ตีกันละ นี่แน่ เอาทองเพชรเป็นอย่างน้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ ป๋อมแปมนะคะ ก็มาที่ซุ้มใหญ่นะคะ มา ก่อนเวลานะคะวันนี้ ตอนนี้มารออยู่ที่ซุ้มใหญ่แล้วนะคะ มารอที่ซุ้มเขียวนะคะ ก็ มาเยี่ยม ทักทายนะคะ ลูกพี่ของเรานะคะ มาถามไถ่ลูกพี่ของเราว่า หายป่วยหรือยังนะคะ อาการเป็นยังไงบ้าง อาการดีขึ้นหรือยังนะคะ โอ้นี่นะคะ ทองเพชรกับป๋อมแปมนะคะ ตอนนี้ เล่นกัน ไหนบอกว่าจะมาถามอาการลูกพี่ใหญ่ทำไม มาอยู่กับน้องเนาะป๋อมแปม ดูนะคะดูนะคะ เอาละ เอาละ นี่ นี่ นี่แน่ นี่แน่ พี่แปมไปไหนมา พี่แปมไปไหนมา นี่แน่ ได้ยินข่าวว่าเจอหนุ่มฟันน้ำนม เจอผู้บ่าวฟันน้ำนมฉุดเข้าบ้านบ่ นี่แน่ นี่แน่ นี่ นี่แน่ ไว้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  น้องถามพี่นะคะ ว่าทำไมยอมให้เขาฉุดนะคะ ยอมให้เขาฉุดเข้าบ้าน นี่แน่ ทำไมไม่รักตัวเอง โอ้ ลูกพี่ใหญ่ ลูกพี่ใหญ่ ว่าไงคะลูกพี่ ลูกพี่หายหรือยังคะ ลูกพี่หายป่วยแล้วใช่ไหม อาการดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ อ๋อ เดินเล่นแบบนี้ แสดงว่าหายแล้วนะคะ ปล่อยเดินเล่นคลายเครียดนะคะ โอ้ ลองเปรียวเปล่าเปรียวเปล่ากันพี่น้องเอ้ย โอ้ขี่แล้วขึ้นขี่แล้ว อือ อือ โอ้โอ้ยกขาหน้าโอ้ เอาเล่นโลดเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปเอาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปโลดเด็กน้อย เอาให้เต็มที่เลย เอาให้เต็มที่เลย ร้องอีกแล้วนะคะร้องอีกแล้ว พี่ป๋อมแปมปลอบใจ บอกไม่เป็นไรจะร้องทำไม นะคะป๋อมแปมบอกไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องพี่อยู่นี่นี่นะคะปลอบใจน้องนะคะไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง พี่อยู่นี่เล่นกับพี่ โอ้โอ้ โอ้ สิขึ้นดาวพี่แล้ว เอาเอาเอา เอาเอา เอาเอาปอมแปมสู้น้องได้ป่ะนี่เอา เอาสู้น้องได้ป่ะนี่เอา เอาแล้วเอาแล้วเอาเอา ยกขาหน้าเอา ทองเพชรกับสิจองพี่ปอมแปมคือกันบ่นี่เอา เอาเอาเมื่อวานเสียมิ่งกะจองแล้วมื้อนี้ป้อมทองเพชรกะสิจองพี่ปอมแปมคือกันบ่เอา ดูนะคะดูนะคะ ยาสิอยากขึ้นอ้ายหลายเถาะตัวน้อยๆนี่ สูงส่ำขาเขานี่ก็อยากขึ้นเขาเด้เพิ่นก็ได้ ดูนะคะดูนะคะพอน้องไม่แกล้งก็ไปแกล้งน้อง อยากให้น้องเล่นด้วยนะคะ พอน้องแกล้งเล่นด้วยนี่ก็หันดากใส่น้อง เบิ่งติล่ะเบิ่งติล่ะเบิ่งเขาเฮ็ดกัน อึบอึบ อุ้ยฮึบ อย่านะอย่านะ เบาได้เบาเบาได้เบา ปอมแปมบอก เล่นเบาๆน้องเล่นเบาๆ เอาไหมเอาไหมเอาไหมพี่แปมบอกเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาซ้อมขึ้น1 2 3อึ๊บ เอาไหมเอาไหม โอ้ย เหมือนปอมแปมจะให้ท่าน้องเด้อนี่เอาแนวใดนั่น บ่แม่นปอมแปมก็มักเด็กน้อยซะละบ่ เอาละจกกันแล้วเอา จกหน้าจกหลังแล้วเอาที่เธอสบายใจ นี่ลูบหัวเบาๆลูบหัวเบาๆ เอาแล้ว เอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว ตีกันแล้วตีกันแล้วนี่แน่ แกล้งอ้ายบ่แกล้งอ้ายบ่นี่ทรายเสกเข้าไปเลย หยอกน้องหยอกน้อง ลูบหัวเบาๆลูบหัวเบาๆ มาแล้วมาแล้ว มานี่มานี่มานี่ ปอมแปมบอกมานี่มานี่อะละมานี่มาพี่มาพี่มาเล่นทั้งพี่ มาเล่นทั้งพี่มาเล่นทั้งพี่ โอ้หาวแห้งโอ้มื้อนี้ปอมแปมคือ หาวแห้งเป็นพิเศษแต่ดีดมากนะคะวันนี้ ดีดมากนะคะ สงสัยดีดให้ลูกพี่ใหญ่เราเห็นอยากเล่นด้วยนะคะ นี่ลูกพี่ใหญ่มาแล้ว ลูกพี่ใหญ่มาแล้ว ลูกพี่ใหญ่มาแล้วนะคะ ปอมแปมดีดอยากให้ลูกพี่ดีดด้วยนะคะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วคุณลูกพี่ไง เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โอ้โอ้ มื้อนี้คือหยอกกันแฮงแท้ มื้อนี้ปอมแปมบ่เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยผุ่นมีฮอดขาหลัง พุ่นน่ะพุ่นน่ะ <laughs> เออมื้อนี้คือ คักแท้น้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะพุ่นน่ะ นี่นะคะทุกคนค่ะเวลาเขาเล่นนะคะ เขาก็จะเล่นแบบสุดโต่งเลยนะคะ เวลาเรียบร้อยนี่ก็ สุดๆเลยนะคะเวลานิ่งก็นิ่งแบบ เวลาจะเล่นนะคะ ก็แบบเหมือนแบบเรียกให้คนนู้นคนนี้เล่นด้วยนะคะ เวลาไม่เล่นด้วยนี่ เอางวงนี่ไปจับหัวจับหางเขามาเล่นด้วยนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ โอ้ มื้อนี้หาวแห้งค่ะพี่น้อง มื้อนี้หาวแห้งค่ะพี่น้องค่ะ จะไปกินถืออีหยังมาดอกนี่ มื้อนี้ดีดแห้ง โอ้โอ้ มานี่ มานี่ สงสัยปอมแปมจะตกมัน สงสัยจะตกมันอยากมีแฟนแล้ว ดูจากอาการ เบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ สิแกล้งน้องเด้อ มื้อนี้ พ่นน่ะ พ่นน่ะ เออ คักขนาดเลยค่ะ มื้อนี้ค่ะ มื้อนี้ปอมแปมหาวแห้งค่ะพี่น้อง อุ๊ย ทองเพชรคือไปหาลักจับนมพี่ปอมแปมจังซั่นล่ะลูก ปอมแปมบอกอย่าจับนมนี่แน่สะบัดด้วยหาง อย่าจับนมอ้าย อย่าจับนมอ้าย ค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาละ เอาละ นี่ เบิ่งเบิ่งอ้ายสิขี่ อ้ายสิขี่ทองเพชรกันนะ ปั๊ม ปะหล่ำปั๊มปั๊ม ปะหล่ำปั๊มปั๊ม แปมอย่าดึงหางน้องลูก อื้อ อื้อ สงสัยดีทั้งพี่ทั้งน้อง งานนี้ไม่มีใครยอมใคร เอา อึบ อึบ ถอยหลัง อึบ เอา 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 พี่ก็ถอยดากใส่อยู่นะ ใส่น้องแล้ว เอา น้องก็ขึ้น เอา เอา อึบ อึบ พี่ร้องแล้ว พี่ร้องแล้ว พี่ร้องไปแล้วนะคะ เอาขึ้นไหม ขึ้นไหม โอ้มีขาหลังด้วยนะคะโอ้วันนี้เป็นนักเลงขาหลังตัวนี่ ปอมแปมเพื่อแห้ง เอาคือเฮ็ดน้องจังซั่นล่ะแปมเอ้ย แปมอย่าเฮ็ดน้องลูกอย่าเฮ็ดน้อง อย่านักเลงมื้อนี้ ไม่ได้แม่ไม่ได้แม่ น้องนักเลงใส่หนูหลายรอบแล้ว หนูยอมน้องมาเยอะแล้วแม่ หนูต้องเอาคืนบ้าง หนูต้องแกล้งน้องบ้าง นี่นะคะ นี่คาบหัวเลย นี่แน่ เจ้าเด็กน้อย ปุ๊บปุ๊บโอ้ เอาขึ้นเอาขึ้นได้บ้างเอา 1 2 3อึบเอาขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นไหม อึบอึบ อึบ อึบ ดูนะคะดูนะคะจะขึ้นได้หรือเปล่าโอ้ ขึ้นไม่ได้อ่ะเอาเอา อย่านะอย่านะอย่าขาหลังใส่นะ อึบอึบ นี่โอ้ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้โล พักสมานฉันท์สมานฉันท์แล้วนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องป๋อมแปมด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะหรือว่า ขาดตกบกพร่องนะคะก็ต้องขออภัยแม่ๆ FC ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ